นี่ครับ คนเลี้ยงไก่ครับ ต้องเฮ็ดให้ถูกวิธี ต้องล้อมที่ไก่ให้อยู่ที่บ่ต้องให้ลงเขา สถานที่นี่กว้างกว้างครับ พูนสถานที่เลี้ยงไก่บ้าน ให้ถูกวิธีต้องล้อมดีๆครับ ย่านมันลงเขาเพิ่น สถานที่เจ้าของก็ล้อมไว้จังซี่ล่ะครับ ล้อมไว้อย่าให้ไก่ลง ถึงยามเก็บเกี่ยวแล้วก็รื้อออก เก็บไว้ก็ปล่อยไก่ธรรมชาติของหมู่บ้านครับ นี่ ผมก็สิล้อมไว้จังซี่ล่ะครับ นี่ ล้อมเลี้ยงไก่ธรรมชาติในหมู่บ้าน ก็ให้ถูกวิธีต้องล้อมไว้ซะก่อน จึงค่อยสิปลอดภัยต่อข้าวต่อน้ำครับ คันบ่ล้อมเดี๋ยวมันสิลงป่าข้าวกินข้าว ผมก็ทำการล้อมจังซี่ครับ เนื้อที่ก็กว้างขนาดพูนโลกไก่พุ่นอยู่พุ่นครับ โลกไก่อยู่พุ่นถึงเวลาก็มาล้อมไว้ อย่าให้กินข้าวกินน้ำครับ สถานที่กว้างพุ่นเขาอยู่ใกล้ๆพุ่น พุ่นละสถานที่ที่ล้อมไปล่ะ ล้อมไปพุ่นไปพุ่นก็เลี้ยงไก่บ้านในหมู่บ้านครับ ไก่ตอนนี้ก็ขังไว้บ่ทันได้ปล่อยดอกบ่ทันได้ปล่อยออกต้องล้อมไว้ให้เสร็จให้เรียบร้อยก็ปล่อยให้หากินหญ้าธรรมชาติกินนั่นกินนี่อยู่ในเดินนี่ล่ะ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ถึงเวลาก็มาล้อม ยามเอาเขาออกก็เอารั้วล้อมออกก็ปล่อยไก่ธรรมชาติของในหมู่บ้านครับ ที่เลี้ยงจั่งซี้มาอยู่เรื่อยๆครับ สถานที่ก็กว้างเฮ็ดได้หลายอย่าง เลี้ยงทั้งไก่เฮ็ดทั้งนาเลี้ยงผสมผสานให้เศรษฐกิจพอเพียง ได้กิน ได้ขายเป็นเงินเป็นกำพูนครับเหล้าไก่ลกไก่ครับพูนสถานเลี้ยงครับกว้างขวางดีเลี้ยงเลี้ยงให้ถูกวิธีก็ต้องล้อมแบบนี้ครับย่านไปจิกข้าวจิกน้ำเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิให้ให้ครับ ต้องรักษาไว้ให้ดีครับ เพิ่นให้ให้ก็เพิ่นจ่มให้แต่เฮาก็ต้องล้อมให้เพิ่นจั่งซี้ละสถานที่เลี้ยงไก่ต้องกว้างขวางครับ ไก่ไก่พื้นบ้านครับพูดละเล้าไก่ผมครับ สถานที่ปล่อยเลี้ยงไก่ก็กว้าง ในที่นาแล้วก็ที่นอกบ้านครับ นี่ครับกำลังเฮ็ดบ่ทันแล้วครับเฮ็ดบ่ทันแล้ว ถึงเวลาก็มาล้อมมาเฮ็ดก่อนเฮ็ดบ่ทันแล้วให้ไก่มันอยู่ในบริเวณนี้ครับ เลี้ยงให้สบาย ขอสวัสดีเด้อพี่น้อง